สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เจอกับเสมอจันทร์เหมือนเดิมนะจ๊ะ ม่วนๆ มีแต่ม่วนกับม่วน สบายดียามเช้าจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็เป็นวันพระ วันที่ 8 ธันวาคม 2563 จ้าเพื่อนๆ เช้านี้ <laughs> มื้อนี้ก็อยากกินตำแตงจ้าเพื่อนๆ เพราะว่าได้แตงตัวนี้มาจ้า อันนี้แตงจริงเด้อจ้าเพื่อนๆ ขนาดพอดีพอเหมาะจ้า <laughs> ก็สิมาตำแตงกินเทิงหลังคานี่แหละจ้าเพื่อนๆ บรรยากาศดีๆ วันพระ ทีนี้ก็สบายๆ ข้างหลังก็เป็นสิ่งปลูกสร้างของศาสนาพุทธจ้าเพื่อนๆ นี่ก็เสมอจันทร์ก็สิมาตำแตง แต่ว่าก็สิพาเพื่อนๆ เบิ่งวิวทิวทัศน์สิ่งแวดล้อมไปนำกันจ้าเพื่อนๆ <laughs> มีแมลงตำข้าวเพิ่นมาหาเสมอจันทร์จ้า เพิ่นก็บินมาที่ในบ้านที่พำนักเสมอจันทร์พักอยู่นี่แหละจ้า ก็เลยเอามาเข้ากล้องนำจ้าเพื่อนๆ แต่ก็สิปล่อยเพิ่นไปในบ่ดน เมื่อตำแตงเสร็จแล้วจ้า <laughs> เนี่ยจ้า ตั๊กแตนตำข้าวจ้าเพื่อนๆ <laughs> งามๆ ดีจ้า นี่จ้าเพื่อนๆ เนี่ยจ้าเพื่อนๆ ตั๊กแตนตำข้าว เบิ่งสิ่งแวดล้อมข้างบนหลังคาเนี่ยจ้าเพื่อนๆ สบายสบาย เนี่ยจ้า ข้างหลังก็เป็นวัดสระบัว หมู่บ้านของเสมอจันทร์พำนักอยู่จ้า อันนี้ก็เป็นชาวบ้านเพิ่นก็มาจากวัด เพิ่นก็ทำการเบิ่งสวนปลูกผักปลูกหยังของเพิ่นจ้าเพื่อนๆ เนี่ยก็เสมอจันทร์ก็สิมาตำแตงต่อจ้า ก็มีเครื่องปรุงรสมีหลายอย่างจ้า ก็เตรียมอุปกรณ์มาทุกอย่างแล้วจ้ามื้อนี้ อันนี้ก็กระเทียมจ้าเพื่อนๆ ตำกินอย่างอร่อยอร่อยจ้า แซ่บๆ <laughs> ครับ สนุกสนานกันไปจ้า เรื่องราวเกิดขึ้นบนโลกภายนี้จ้า ก็สิ่งสำคัญก็ต้องมีการรู้ทันนั่นแหละจ้าเพื่อนๆ เพราะว่าชีวิตนี่บ่มีสูตรสำเร็จรูปจ้า เพราะว่าก็เป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตจ้า เนี่ยจ้าเพื่อนๆ นี่ก็ตำแบบพิเศษจ้าเพื่อนๆ แซ่บๆ นำกันเลยจ้า ใส่มะเขือเทศลงไปจ้าเพื่อนๆ ก็สิว่าเอ๊ะเสมอจันทร์คือบ่ตำไอ้ใส่บักพริก ก็เพราะว่าเสมอจันทร์น่ะร้อนแรง เผ็ดร้อนแรงแล้วจ้า <laughs> จ้าเพื่อนๆ ก็บ่ตำข้างเทิงนี่ดอกจ้า เพราะว่าคันตำข้างเทิงนี่ก็สิอันนั้นได้ สิอันนี้หักแตกลงไปเลยจ้าเพื่อน ผสมผสานกัน นี่จ้า แตงนี่จ้าเพื่อนๆ สับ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  ตำแตงแซ่บๆ ม่วนๆกับชีวิต <laughs> แล้วก็มีคล้ายๆว่าพยายามเฮ็ดไปเรื่อยๆจ้า ให้เกิดการปรับสมดุล เวลาเจอเรื่องความบ่สบายใจบ่หยังก็สิได้ทำใจได้ บักแตงจริง เพราะซุมื้อนี้มันเป็นความทุกข์ความหยังมันแทรกเข้ามา ความคิดหลายจากซุมื้อนี้จ้าเพื่อนๆ ก็เลยต้องรักษาความคิดรักษาใจเจ้าของให้ดีจ้า เพราะว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว บางคนจะแก้ไขปัญหาด้วยอารมณ์ชั่ววูบไปหลายอย่างจ้าเพื่อนๆ ก็เกิดขึ้นตามข่าวที่มีมากมายที่เพื่อนได้เห็นนี่แหละจ้า แตงจ้า เพิ่นตำแตงจ้า <laughs> อันนี้ก็ผงนัว ผงชูรส ผงแซ่บ ใส่บ่หลายดอกจ้า น้ำปลาแดก น้ำปลาร้า <laughs> แซ่บๆจ้าเพื่อนๆ คือก็มีความลำบากหลายอย่าง เพราะว่าการขนของขึ้นลำบากจ้าเพื่อนๆ เสมอจันทร์ก็สิพาเพื่อนๆไปเบิ่งเลยจ้า ว่าเป็นหยังเสมอจันทร์ขนของบ่หลาย เพราะว่ามันมีความลำบากอยู่จ้า บางทีการใส่การขนของต่างๆนานาก็หลงก็ลืมจ้า เพราะว่า เฮ็ดผู้เดียวจ้าเป็นส่วนมากนอกนั้นก็มีหลานซอยแหน่หลานเพิ่นไปโรงเรียนแล้วเพิ่นก็บ่ได้ซอยจ้าเพราะว่าหลงหน้าหลงหลังคือกันจ้าเพื่อนๆตอนแรกว่าเอ๊ะหลงอีหยังหลงบักพริกตัวนี้ก็บ่เป็นหยังจ้าเพื่อนๆน้ำตาลตัวนี้ก็บ่เป็นหยังจ้าเพื่อนแต่ก็แซ่บอยู่มีเครื่องปรุงพอเฮ็ดให้แซ่บอยู่จ้าเพราะว่าการขนขึ้นขนลงลำบากจ้าในการเดินทางพาเพื่อนๆได้เบิ่งเลยจ้าว่าทางที่เสมอจันทร์ขึ้นลงแบบใดจ้า เนี่ยเด้อจ้าเพื่อนๆ เสมอจันทร์ก็สิมาลงขึ้นทางนี้จ้า ก็ต้องใส่ความสามารถ นี่แหละจะเอาเหล็กมาตั้งไว้จังซี่ ก็ ปีนลงไปก็มีข้อมือมาจับตรงนี้ไว้จ้าเพื่อนๆ ก็จะมีข้อมือมาจับตรงนี้ไว้จ้า เพราะว่ามันสิมีแทรกข้างในอยู่แล้วก็ ทำการโอนลงไปจ้าเพื่อนๆ ความลำบาก แต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิต ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์อีกแบบนึงจ้าเพื่อนอันนี้ก็สิปล่อยอันนี้เพิ่นไปก่อนจ้ามาลักตั๊กแตนตำข้าวให้เพิ่นไปของเพิ่นจ้า ตามสบายจ้า เพิ่นก็สิได้เดินทางบินลงไปของเพิ่นจ้าเพื่อนๆ ตั๊กแตนตำข้าว อันนี้ตั๊กแตนตำข้าวบินได้ไหมจ้า ย้อนเนี่ยเพิ่นบินไปก่อนจ้า จ้า ตั๊กแตนตำข้าวบินไปแล้วจ้าเพื่อนๆ จ้า เพิ่นก็บินไปของเพิ่นยังสบายใจแหละเพิ่นไปแล้วจ้าเพื่อนๆ ก็จะได้กินตำแตงแซ่บๆ การลืมของคนเฮาก็เป็นสิ่งที่ดีเลยจ้ะ คันเฮาไปจำไปหยังไว้หลายมันก็บ่ดีจ้ะเพื่อนๆ ก็สิเอาผลของไอ้ที่ว่าจำเป็นลงไป เนี่ยจ้าเพื่อนๆ ตำแตง แซ่บๆ <laughs> แซ่บๆจะรสชาติ แซ่บจ้าเพื่อนๆ คืออยู่ <laughs> กินไปคุยไป แซ่บจ้า <laughs> ก็มีน้ำมาดื่มอยู่จ้าเพื่อน เผ็ดก็เอามาเต็มที่จ้ะ มีแห้ง ตำแตงแซ่บๆแซ่บหลายเด้อ จะใช้ชีวิตให้มีความสุขเพราะว่า โลกใบนี้ก็ เป็นโลกแห่ง กิเลสตัณหาความอยากจ้ะครับเพื่อได้บริหารได้ดีก็สิดีจ้ะ บางคนกำลังมั่งมีสบายแต่ว่ามาพลาดเรื่อง กิเลสตัณหาความอยากบริหารบอดี้กับพังไปได้ยังไงได้จ้ะเพื่อนๆเพราะว่าสำคัญความคิดของเฮานี่แหละจ้าเพื่อนๆเป็นสิ่งที่ ต้อง ระวังและศึกษาจ้ะ ที่ผสมผสานกันไปในการใช้ชีวิตก็จะม่วนๆจ้ะเพื่อนๆ เรื่องเล่าต่างๆก็ทำให้มีรอยยิ้มเพราะว่าคันมุมมอง มองเห็นถ้ามองไปเห็นก็ อาจจะมีคราบน้ำตาหรือว่ามีความเศร้าหมองเพราะว่าเสมอจันก็ เฮ็ดได้บ้างบ่ได้บ้างจ้าตามปุถุชนธรรมดานี่แหละจ้าเพื่อนๆ <laughs> ก็เป็นเช่นนั้นเอง กินตำแตงก็มี ข้าวเกรียบ แซ่บๆกินผสมกันไป แล้วก็ไปเจอกันคลิปที่2เลยจ้าเพื่อนๆเสมอจันสิ ทำการลงจากสถานที่นี้แต่ทำการลงแบบไหนจ้า <laughs> จะมีความลำบากบ่จ้าเบื้องหลังการถ่ายทำคลิปมาจ้าเพื่อนๆ <laughs> จะกลับเป็นความสนุกสนานจ้าเพราะว่ามีแรงบันดาลใจทำจ้า ว่าหลายคนเพิ่นก็ว่าเจ้าลำบากจะเฮ็ดหยังจังซี่ <laughs> เพิ่นก็มีข้อตอบโต้กันไปจ้าเพื่อนๆสนุกสนานกันไป แซ่บ แซ่บหลายเด้อ จ้ะ มื้อนี้ก็มาในธีมสีม่วง เสื้อคลุมสีม่วง ตุ้มหูม่วง ดอกไม้ม่วง ชื่อดอกหยังก็จำบ่ได้ละจ้า ก็เรียกว่าดอกอย่าลืมฉันก็แล้วกันจ้า <laughs> อย่าลืมข่อยเด้อ จังซี้นะจ้าเพื่อนๆ แล้วก็มีดอกสีชมพูความงาม แปดเซียนเทพมังกรจ้าเพื่อนๆ <laughs> ม่วนๆ มีแต่ม่วนกับม่วน แล้วไปเจอกันตอนที่เสมอจันทร์ลงจากสถานที่นี้เลยจ้าเพื่อนๆ ว่าจะมีความน่ารักแบบใดแน่จ้า เฮ็ดคนเดียวนี่แหละจ้าเพื่อนๆ <laughs> เฮ็ดคนเดียว Home Alone ว่าสิเป็นจะใดแน่ สิเป็นแบบนั้นแบบนี้จ้าเพื่อนๆ ก็มีเสน่ห์อีกแบบกันไปจ้า บางคนเพิ่นก็สิมีตามช่องยูทูบต่างๆ แต่ละยูทูบเบอร์เพิ่นก็สิมีเสน่ห์ต่างๆ กันไปจ้า ก็เลือกชมกันอย่างมีความสุขจ้าเพื่อนๆ เป็นอีกช่องทางหนึ่ง เทคโนโลยีโซเชียล หรือว่าต่างๆ นานาเนี่ยจ้าเพื่อนๆ เจอกันตอนลงกันเลยจ้า เย็นสดชื่นสบายดีวันพระวันนี้จ้าเพื่อนๆ